คุณครับ ผมจะบอกเคล็ดลับ ของการอยู่เป็นกับอายุ 60 ปี คุณครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง เราต้องดูแลตัวเองนะครับ ใบหน้าของเรานั้นเป็นอาวุธสำคัญ เพราะตัวเราก็คือซุปเปอร์มาร์เก็ตดีๆนี่เอง เคล็ดลับของผมเนี่ยนะครับ การดูแลสุขภาพที่แข็งแรงแล้ว ใบหน้าเป็นสิ่งสำคัญสำหรับตัวผมเองเนี่ยนี่เลยครับ สิ่งที่ผมใช้ล้างหน้านะครับ ผมใช้ Age Perfect Cleansing Milk ล้างหน้าครับ คุณครับ คุณจะเข้าใจทันทีว่าล้างแล้วหน้าสะอาด นุ่มนวลเป็นยังไง นี่ครับ Cleansing Milk พอหลังจากที่ผมใช้ Cleansing Milk ล้างหน้าเรียบร้อย ผมก็จะเลือกตัวนี้เลย Age Perfect Toner คุณครับ 2-3 หยดก็พอ แล้วก็ชุบสำลีเช็ด คุณจะรู้ถึงความสะอาดของชั้นผิวเลยนะครับ และเมื่อผิวของเราสะอาดจากการอาบน้ำแล้ว เรามาเช็ดโทนเนอร์ตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ยังมีโทนเนอร์อีกตัวหนึ่งสามารถเลือกใช้ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Whitening Toner สะอาดได้อีกระดับหนึ่ง แล้วแต่เราเลือก คุณครับ ถ้าสำหรับเป็นตอนเช้า ผมก็ใช้ตัวนี้เลย Day Cream หลังจากผมเช็ดด้วยโทนเนอร์เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เลยครับ คุณครับ Day Cream คุณทาเบาๆนะครับ เกลี่ยให้พร้อมใบหน้า คุณเชื่อไหมครับ เราจะรู้สึกว่าหน้าเราอิ่มเอิบ แล้วก็นุ่มนวลสะอาดมากๆเลยครับ แล้วถ้าวันไหนผมต้องออกแดดมากๆ ผมก็จะลงวิเลียอีกชั้นหนึ่ง นี่แหละครับ นี่คือเคล็ดลับกลางวันที่ผมออกไปทำงาน หลังจากทำงานเหน็ดเหนื่อยทั้งวันไปเจอ pollution ต่างๆ มากมาย คุณครับสำคัญมากการอาบน้ำต้องทำให้เรารู้สึกสดชื่น แน่นอนครับ Cleansing Milk ล้างหน้าครับ หลังจากล้างหน้าเรียบร้อยเสร็จแล้ว ผมก็จะใช้ Age Perfect Toner ในการเช็ดทำความสะอาดผิวอีกหนึ่งชั้น และหลังจากนั้นคุณครับ เรียบร้อยเสร็จแล้วก่อนจะนอนผมจะใช้นี่เลยครับ Night Cream ครับ เบาๆ บางๆ เกลี่ยให้ทั่วใบหน้า คุณจะรู้เลยรู้สึกว่าใบหน้าของเราได้รับการพักผ่อนจริงๆ จากการทา Night Cream ตัวนี้ คุณครับ หนุ่มๆสาวๆ อายุไม่เยอะเท่าไหร่ อาจจะยังไม่มีริ้วรอยใต้ตา ผมอายุ 60 แล้วครับ มีริ้วรอยที่ใต้ตาแล้วคุณครับ ผมก็จะทาตัวนี้นะฮะ Eye Gel นะครับ พอทาเรียบร้อยเสร็จนะครับ ผมก็จะเกลี่ยเบาๆ เบาๆ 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 นี่เลยครับ เพื่อนๆครับ ผมอายุ 60 ปีแล้ว หน้าตายังได้อย่างนี้ โอเคเลยนะครับ และพวกท่านล่ะครับ จะรอให้มันเหี่ยว มันแห้ง ทำศัลยกรรมต่างๆ มากมาย ก่อนค่อยที่จะใช้เลยครับ ผลิตภัณฑ์ดีๆ อย่างนี้อยู่ที่นี่แล้ว ผมใช้เอง ถ้าไม่ดีไม่บอกต่อจริงๆนะครับ ผลิตภัณฑ์ SHISHEN ดูแลรักษาความสวยความหนุ่มคุณตลอดกาล SHISHEN by ZHULIAN